สบายดีพี่น้องชาว YouTube บ่ได้ลงหลายมื้อบ่ได้ลงเป็นเดือนแล้วเนาะบ่ได้ลง YouTube มื้อนี้ก็สิมาถ่าย ลูกชายเอ้ย คุณพุทธขา โอ้พ่อใหญ่ มาเบิ่งสวนปะข้ามข้าม บ่ข้ามบ่ มีตั้งแต่กอสิงไข่ นี่ก็สามสี่กอในเพิ่นนี่กอสิงไข่สิงตะไคร้โคตรเยอะเลย เยอะมาก เราก็มีหนองบัวสระบัว พอได้เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปซื้อเขา มันสิประมาณนี้เนาะหนองบัวเรา แต่ก่อนก็มีหนองบัวใหญ่บ่แม่นของบ่แม่นของอันนี้ดอกของบ้านนี่แหละหนองกุดใหญ่เต็มซ้ำสิกินตอนนี้เขาบ่ให้เก็บเพราะว่าเขาเก็บไว้ขาย ไว้ขายเอาเงินเข้ารวมเนาะ แต่ฟักบักใหญ่บักใหญ่เด้ อันนี้มันฟักบ่ค่อยใหญ่เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังปลูกธรรมชาติเลย ก็พอได้เก็บกินเนาะอันนั้นพ่อลงเก็บให้ เสียงโปมดังน้อยๆหนึ่งเพราะว่าโปมน้ำเขาหน้า ให้หน้าบ่มีน้ำ วันนี้เขาก็จะเอาน้ำชลประทานขึ้น เบิ่งมะเขือข่อยหลายหลาย เรื่องเออเหอะอยู่ บ่มีคนกินเนาะ ผักสวนครัวหน่อยๆนะ เอ้าผักหอมบัวไปใส่เบิด นี่ผักหอมบัว เบิ่งมะเขือหลายหลายบ่มีคนกิน เก็บขายก็บ่ได้ขายเนาะมันจะได้นี่เนาะมันให้คนมากิน โอ้ยหมดแดง โอ้ยหมดแดงครบเว้ย พูดมักสมกบมักสมอบ ฮะ โอ้ หากินหมากบัวพอลงหมากบัวหาย โปมน้ำเขาหน้าเบื้องในบ้านเนาะมันนั่นน่ะ เบื้องใน บ่มีน้ำ แหงกันเตินนี่อันนี้ก็โปม โปมน้ำใส่เนาะจูบน้ำซาใส่ น้ำน้อง แห้ง แถวนี้บ่ทันมีคนดำ แถวหน้าใกล้เคียงก็บ่ทันค่อยมีคนดำมันบ่มีน้ำฝนบ่ตกฝนมาก็พอแต่เป็นเม็ดๆน้อยๆอยู่บ้านนอกก็สบายใจ ห่างจากโควิดแต่ว่า บ่มีเงินใช้ <laughs> ขาดของกินนี่ซื้อกินไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องฝากกดติดตามเด้อมีเวลาก็สิได้เฮ็ดคลิปต่อไปอีก บ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ